เมื่อพูดถึงการค้าขาย คนไทยเรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ยุคนั้นนะครับได้ใช้เงินพดด้วงเพื่อทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ต่อมานะครับ ในยุคสมัยต่างๆ ก็ได้มีการทำการสร้างตลาด เพื่อที่จะให้พ่อค้าแม่ค้า มาทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ในสมัยปัจจุบันนะครับที่เทคโนโลยีสารสนเทศ ได้เข้ามาช่วยในการติดต่อสื่อสารกัน เพื่อที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าได้ทำการติดต่อสื่อสารกัน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปตลาด ก็สามารถที่จะนะครับขายสินค้าออนไลน์ หรือทุกคนรู้จักกันใน e-commerce e-commerce ทำให้การซื้อขายสินค้าของเราเป็นไปได้อย่างง่ายมาก เพียงแค่เรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เช่นคอมพิวเตอร์ มือถือ หรือสมาร์ทวอทช์ก็สามารถที่จะซื้อขายสินค้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ เมื่อพูดถึงการซื้อขายสินค้า แน่นอนครับเราจะต้องพูดถึงการแลกเปลี่ยนเงิน เมื่อก่อนเราไปตลาด เราจะต้องนำเงินสดไปจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้า แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นการซื้อขายสินค้าออนไลน์ หรืออีคอมเมิร์ซ เราจะต้องทำยังไงครับให้เงินในกระเป๋าของเรา ไปสู่กระเป๋าของแม่ค้าโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินสด เรื่องนี้เราก็ต้องพูดถึงการจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งการจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น e-banking PayPal หรือ e-wallet เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างของแต่ละอันกัน Internet Banking หรือ M-Banking นะครับ เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือผ่านมือถือนะครับ เราสามารถที่จะฝากเงิน โอนเงิน หรือทำการตรวจสอบสถานะทางการเงินของเราผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยเราไม่จำเป็นจะต้องไปที่ธนาคาร ซึ่งระบบนี้เราสามารถจะเอาไปใช้ในการซื้อขายสินค้าผ่านอีคอมเมิร์ซของเราได้ครับ ระบบพร้อมเปย์เป็นการโอนเงินรูปแบบใหม่ โดยเราจะทำการผูกเลขที่บัญชีธนาคาร กับเลขโทรศัพท์มือถือ หรือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เพื่อใช้ในการโอนเงิน Electronic Money เป็นรูปแบบการชำระสินค้าและบริการรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินสดหรือบัตรเครดิต ยกตัวอย่างเช่น e-wallet เป็นการชำระสินค้าและบริการผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ โดยใช้เทคโนโลยี NFC เราไม่จำเป็นจะต้องพกกระเป๋าเงิน เพียงแค่มีบัญชี e-wallet และโทรศัพท์มือถือเท่านั้น หรือระบบ PayPal เป็นการเปิดบัญชีธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ไว้ เพื่อใช้ในการโอนเงินหรือรับเงิน จากการซื้อขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ได้